สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกชายติดโควิด ตั๊ก บงกชขอโทษ ยกเลิกงานด่วน สุดห่วงลูกชายติดโควิด คุณแม่ตั๊ก บงกช เบญจรงคกุล อัดคลิปแจ้งข่าวว่าน้องข้าวหอมลูกชายสุดที่รัก ป่วยเป็นโควิด -19 และเธออยู่ในกลุ่มเสี่ยง ต้องขอโทษที่ยกเลิกงานที่รับเอาไว้กระทันหัน โดยตั๊กเผยว่า ลูกชายน้องข้าวหอมเป็นโควิด ขอโทษงานทั้งหมดที่ตั๊กต้องไปนะคะ ทุกงานเลย งานในเดือนนี้ และไม่อยากบอกผ่าน PR เพราะเกรงใจผู้ใหญ่ที่เคารพที่ไว้ใจ อยากร่วมงานกัน จึงขอโทษออกสื่อนะคะ เพราะอยากให้เหมือนเราได้คุยกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เคารพที่ตั๊กไม่มีเบอร์ กราบขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่าน และทีมงานทุกคนที่ดีลไว้ เพราะทุกคนก็ต้องยกเลิกงานมาเพื่อร่วมงานกับตั๊ก ขอโทษน้องๆในทีมด้วยค่ะ เพราะลูกชายไม่สบายจริงๆ และจะขอบคุณมากหากเข้าใจค่ะ ในส่วนของค่าตัว ติดต่อขอคืนได้เลยค่ะ แจ้งทางคุณจ๋าได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ